ใครเอาหินกับไม้กูไปหมดกล่องเลยไอ้เหี้ยโจรจะชัดพากูมาอยู่รังโจรเหรอ ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
เพิ่งจะเริ่มไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยเดี๋ยว
กูสาไปเก็บหิน
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูเจอ mimic ไอ้เชี่ย mimic mimic แดกกูช่วยด้วย mimic mimic ไอ้
มึงอยู่ไหนอะชั้นบนเหรอ
เหี้ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวเจอ mimic
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้บิน mimic เพื่อน mimic
เรียบร้อย คนมาช่วยตายไปหนึ่งตายไปสอง
ไอ้เพื่อน
โดนมีกินอิ่มอะ
สนุกไหม ต้องบอกว่าเป็น
ขังเลย
ณตอนนี้ไม่สามารถแยกออกระหว่างความสนุกกับความทรมานมันอันไหนมันเยอะกว่ากัน
โอมอยู่ไหนเนี่ย ต่อไป
เป้าหมายของเราวันนี้คือแค่มีบ้านอยู่ไอ้
แต่บอลสู้ๆนะเพื่อน
ไปละกูโดนน้ำเลยเหี้ย
ทำไมมึงยืนอยู่ตรงนี้ ทำไมมึงมายืนอยู่ตรงนี้
มีมิกบอกแกไปทางต่อไป
มึงไม่พูด
เบอร์ กัดจะไม่สู้ กัดจะไม่ทน
skin มึงนี่แบบนักสู้สุดละอี
นายท่าน รอดิฉันด้วยค่ะ
มึงดู skin กูกับไอ้บอนดิ
นายท่านดิฉันไปแล้วค่ะ
กูว่าแบบ
รอฉันด้วยนายท่าน
เดิน กูเดินไปพัทยากูจะเดินไปถามว่าคาริอยู่ไหน เฮ้ยทุกคน พี่เจอไอ้นี่เว้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
What the fuck
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ๋อผมทุบตายไปอยู่2-3 ตัว
อะไรโอ้ โอ้
เรียบร้อยไปโลไปโล
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เจเลตัน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พี่ปอนพี่ปอน
ว่า กูว่าตั้งใจดู
กระบอกสองคนพี่ ว่าจะ สเกตันว่าจะ
กูอยากเห็นว่าช่าว่าช่าว่าช่าโอ้ยมันยิงกูล่ะ What
ว่าจะ จะติด
เรียบร้อยวัชชา ไปแล้ว
เอาแล้ว
ลำกระบี่กระบองไอ้
ช่วยด้วยกูโดนอินบวช วัชชา วัชชา โอ้ย โอ้ย ลำบากชิบหายชีวิต วัชชา อ้าวอ้าวเอออ้าว โอ้
มันคืออะไรอ่ะ
เอาเอาเออเออเอาเออ โอ้ย
เสียงสุดท้าย
ไอ้นิก
ว้าว้า ว้า สะดุ้งจริงนะพี่เมื่อกี้ เกือบโดนก็ออกจากไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เนี่ย ไม้14บล็อกมันก็ถึงแล้ววะ
หน้ากูมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยอ่ะ
ที่แรกอะอะไรนะพี่
เรารู้สึกแบบว่า
ไอ้เพื่อนไอ้เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้สึกกูว่าแล้วกูรู้สึกแปลกๆกูว่าแล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะ
ว่ามันสงบแปลกๆไอ้เวนไอ้เวนไอ้เวนเอ้ยโอ้
เอ้าแล้วมัน warp ไม่ได้อะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมวิ่งกลับหาวิ่งกลับเมืองก่อนเป็นแต่ตรงเนี้ยยังไม่ได้ save กลัวมาไม่ถูก
โอ้ใจเย็น
ลองผู้สร้างสมแม่ห้างมหาเสน่ห์ลานเป็นเดียแก้วตา
ใจเย็น เฮ้ย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
หล่น หล่นนะดิน้องหล่นหล่นหล่นลงพื้น
พันเพอโอวาสาว
แหว
เขาทำอะไรวะน่ะ
แหว หล่นได้ไหม
มีแต่สิ่งดีๆที่อ่านก็ได้
จะไล่หล่นใช่ไหมล่ะ ลื่นเห็นไหมเห็นไหม
จอ ดงแหน่
เห็นป่ะน่ะเห็นเป็นลูกพี่ไอ้ เพติกมันมี creeper เดินไปใกล้ๆมันนะ
พี่มีพี่ผมเจอที่ปลอดภัยแล้ว
ใช่ผมเห็นอยู่
เพติกมันมี creeper ด้วยนะ
ผมเห็นอยู่พี่
ว้าว
ทันปะตามทันปะ
อ๋อ
โอ้ skeleton
โอ้ย ธนูธนู
เหี้ย
ระวังหลุมหลุม
ไอ้น้องหนีไป โอ้โห โอ้
ไว้ตายแล้วค่อยมาตอนเช้าไหม
พี่มาผมมาเกิน
เฮ้ย เราจะไม่ยอมเว้ยเราจะไม่จบแค่นี้
ไอ้เหี้ยตัว
จิตวิญญาณแห่ง berserk อะ
ใบตัวใบตัวใบ
อยู่ไหนกัน
ไอ้มิน
แตก
ไอ้ดิกแตกแล้วแพทริกอยู่ไหนวะกูเดินตามใครอยู่เนี่ย
ติดพลาไลแตก
แพทริกรอด้วย
ไม่ไง
ไอ้เหี้ยแพทริกแตกไปแล้วแล้วกูตามใครเลยทีเนี้ยไอ้มินอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย เอ้า
อยู่นี่อยู่นี่เพื่อน
เฮ้ยอยู่ไหน
ชิบหายพี่
เพื่อน อยู่นี่อยู่นี่หลังมึงหลังมึง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้มินนี่หว่าแล้วมันตัวอะไรแล้วนะ
นี่นี่นี่หลังมึงเนี่ยเพื่อน
แล้วใครตามมาไอ้มินไอ้
ไม่รู้แล้วผมนอนไปก่อน
มึงทำอะไรเพื่อนกูอ่ะ
ขึ้นไปนอนดีกว่ากูเห็น
พี่มีนผมทุบนอนไปแล้วชิบหายแล้วพี่
ไม่ดีแล้ว
<laughs>